ค่ะบริษัทคูโบต้ามิตรแท้กระบี่นะคะ วันนี้เราจะพาไปชมรถขุดของลูกค้านะคะ ใครๆก็ใช้รถขุดคูโบต้าค่ะ
สวัสดีครับ อ่า อันนี้พี่พี่คุยนะครับ อ่าทำวันนี้มาทำฟาร์มฟาร์มหมู เป็นยังไงบ้างครับ พี่คุยใช้รถขุดคูโบต้า
ครับผม ก็โอเคดีนะครับรถโอเคดี เครื่องดีแรงดี ใช้งานได้สะดวก
อ่าทำ
เรื่องการซ่อมแซมอะไรน้อยมาก
อ๋อครับวันวันนี้วันนี้พี่พี่คุยเอารถมาทำอะไรครับ
ครับ วันนี้เอามาปรับดินพื้นที่ฟาร์มหมูด้านบนนะครับ
อ่า แนะนำยังไงบ้างครับ ถ้าจะมาซื้อรถคูโบต้าแนะนำไหมหรือว่ายังไงครับ
เอาง่ายๆไม่มีลูกเล่นเยอะขึ้นแล้วขับคล่องคนขับไม่เป็นสามารถฝึกหัดได้ การขับตัวการให้ตัวแล้วก็การนั่งขับมันง่ายครับ control อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวหมด ไม่ต้องยุ่งยากในการขับ
ใคร ใครๆก็ใช้คูโบต้าได้เนาะครับพี่
อ่า ครับผมขึ้นไปแล้วก็สามารถฝึกหัดได้เลย
ครับ
คนไม่เป็นก็สามารถขับได้
ครับ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
ครับ โอเค ขอบคุณพี่กุ้ยมากครับ
ครับครับครับ
ต้ามิตรแท้กระบี่สวัสดีค่ะ